เป็นอีกหนึ่ง Wireless In-Ear Monitor ที่ย่าน low มีความแข็งแรงแล้วก็ฟังเสียงทุกอย่างได้ชัดเจนเลยครับ
เจ้า In-Ear Monitor อีกหนึ่งรุ่นที่ผมมีโอกาสได้ลองนะครับ กับเจ้าตัว Swiff Audio นะครับผม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Wireless In-Ear Monitor นะครับคลื่น ห้าจุดแปด นะครับ โดยเจ้าตัว Swiff Audio รุ่นนี้เนี่ยก็มีช่องให้เลือกมากถึง สี่ ช่องสัญญาณด้วยกันครับ เป็นกล่องแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นตัวรับสัญญาณแล้วก็ตัวส่งสัญญาณนะครับ แยกกันแบบนี้นะครับผม นอกจากทำหน้าที่เป็นกล่องเก็บของแล้วนะครับ เขาก็ยังทำหน้าที่เป็นตัวส่งสัญญาณด้วยนะครับ จะมีรูปแบบการรับ Input เข้ามาในตัวของ Ear Wireless Monitor เนี่ยหลายแบบให้เราเลือกใช้ได้เลย จะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ หรือว่าแบบที่เป็น jack phone นะครับ รวมถึงแบบที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า ด้วยครับส่วนตัว Type C นี่ก็จะเอาไว้ชาร์จแบตนะครับด้านในก็จะมีการเลือกรูปแบบสเตอริโอแล้วก็โมโนนะครับ รวมถึงระบบ Line หรือว่าเป็นระบบ aux ด้วยครับ ส่วนเจ้าตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับ เวลาเปิดให้เรากดลงไปเลยนะครับ บนวงแหวนตัวนี้ครับ เขาก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ เวลาที่เราจะเพิ่มเสียงหรือลดเสียงเนี่ยเราก็หมุนเจ้าตัวนี้ได้เลยครับตัวนี้ก็จะมีแค่ช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จแบต Type C แบบนี้ครับ เปิดใช้งานนะครับเขาก็จะมีช่องสัญญาณอยู่นะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่สัญญาณช่องไหนนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้งานเอาไปเล่นดนตรี แล้วก็เกิดเจอว่าสัญญาณชนเนี่ยครับให้เรากดให้ขึ้นสัญลักษณ์ที่หน้าจอตัวนี้ก่อนครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด หนึ่ง ทีนะครับเขาก็จะเปลี่ยนช่องสัญญาณไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้ถ้าเปลี่ยนปุ๊บตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแบบอัตโนมัติเลยครับ ก็เป็นเคสที่ชาร์จแบตไปในตัวนะครับ แค่เราปิดแล้วก็เสียบปุ๊บเขาก็จะชาร์จแบตตัวเองได้เลยครับ เท่าที่ผมลองใช้งานนะครับในสัญญาณ ห้าจุดแปด เนี่ยในพื้นที่โล่งกว้างจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นตึกอาคารขนาดเล็กเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ แต่ว่าเรามีอยู่ถึง สี่ ช่องสัญญาณนะครับ ก็สามารถสลับไปใช้ช่องที่สัญญาณไม่มีปัญหาได้ครับ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของค่า latency ความหน่วงของสัญญาณเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้ความหน่วงของสัญญาณค่อนข้างต่ำนะครับไม่รู้สึกถึงการ delay หรือว่าความหน่วงสัญญาณเลยนะครับผมโทนเสียงนะครับบอกเลยว่าเจ้าตัว Swiff Audio รุ่นนี้นะครับสามารถรับเสียงย่าน low ได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงสาย ห้า ของเบสนะครับหรือว่าเสียงย่านต่ำของกระเดื่องหรือว่า kick นะครับไม่มีการ peak ของ gain แล้วก็ไม่มีเสียงแตกให้ได้ยินเลยครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับต้องบอกว่าเจ้าตัว Swiff Audio รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบตอึดมากๆเลยนะครับอยู่ได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยครับใครที่อยากได้ Wireless In-Ear Monitor คุณภาพดีที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับเจ้า Swiff Audio ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ ตัวนี้นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากเลย ใครสนใจ product ต่างๆของ Swiff Audio นะครับก็สามารถติดต่อลองเสียงได้ที่ ซี ที Music แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของทาง ซี ที Music เลยครับ